แล้วมาดูผลคู่ไต้หวันและเกาหลีของวันศุกร์ 11 กุมภานะครับ 2ตัวล่างนะครับ ไต้หวันเกาหลีจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ วันศุกร์จะเป็นเลข 94 นะครับ ก็คือรูดตั้งแต่กดตั้งแต่ 7071 ไล่ไปถึง 93 94 95 ไล่ไปถึง 990001 จนไปถึง 1718 นะครับ ครบคือ 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านจะกดครบก็ได้หรือว่าตัดออกบ้างก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าตัดตัวเลขถูกออกนะครับ และท่านที่เล่นก็แนะนำว่าหาเว็บที่จ่ายบาทละ100นะครับ มันค่อนข้างคุ้มนะครับ เบิ้ลทบก็ไม่เสียส่วนต่างนะครับ ก็ถ้าไต้หวันถูกคือหยุดนะครับ ไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่เกาหลีนะครับ ก็ถูกไต้หวันไปนะครับ ไต้หวันล่าง 11 นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผลของหุ้นรอบบ่ายนะครับ ศุกร์ที่ 11 นะครับ จะมีแค่ 2 รอบนะครับ เพราะว่าวันนี้นี่เคปปิดนะครับ จีนบ่ายกับฮั่งบ่ายนะครับ วันศุกร์เป็นเลข 47 นะครับ ก็คือรูดก็คือกดตั้งแต่ 23 24 ไล่ไป 46 47 48 ไล่ไปถึง 7071 นะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ เลข 4 47 นะครับ มองเห็นนะครับ 23 ถึง 47 ถึง 71 นะครับ ก็จะมาถูกจีนไปนะครับ จีนบ่ายล่าง 69 นะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปผมในเพียงแค่นี้นะครับ